Dara คาปิบาร่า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 
เออดี ก็แก่แล้วนะ งั้นเวลาเวลา
หกสิบเจ็ดสิบถึงอายุอ่ะ
สิ
ไม่รู้ไม่เคยเดินทาง
ต้องต้องเผา
เขาเตาขนาดไหนอ่ะ
เขาฝังฝังได้ไหม เอาใบบัวมาปิด เขาเอาใบบัวมาปิด
มาปิดเม็ด
ช้างตาย เอาใบบัวมาปิด พี่จุ๋มเขาเอาใบบัวมาปิด
ใช่หรอ
ช้างตายทั้งตัวเขาเอาใบบัวมาปิด
ปิดมิด ถูกไหมครับอันนี้ ถึงกี่โมง
วันนี้เป็นวันออกออก
วันนี้เป็นวัน
แบบอากาศแบบ ปึ๊บออกออกเอเนจีไม่ค่อยมา
อันนี้มันซอสอันเดียวแน่เลยไหม
ไม่
เอาว่ามันเป็นน้ำจิ้ม
อันนี้ต้องกินกับผักครับอร่อย แต่จริงๆเนื้อจริงๆนะครับ
มันนุ่มพี่ว่าถือว่ามันนุ่มนะเนี่ยขนาดมัน
มันต้องถ้ามันหมักมันจะนิ่มมาก
ต้องหมักซอสเนาะ อืม นะใช่
ผมว่าไอ้กินมาจากไหนหรอ
ดูยังไง
เก่งจัง
เนื้ออร่อยนะ
แต่ตัวเต็มไปหมด
ใช่เนื้อไม่
เนื้อไม่แข็งไม่เหนียวเลยซอสหมูรอบหน้าเราซื้อมาเราก็หมักแค่นั้นเอง
ใช่ต้องหมักต้องหมักต้องหมัก
ถือว่านุ่ม เพราะมันไม่ได้หมักมันเลยเหมือนเนื้อแห้งมันไม่ฉ่ำ
กับหมูสามชั้นนั่นน่ะหมูน่าจะชอบมากเลยนะ
วันนี้ก็ค่อยถูกปากหัว
ใช่เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ย่าง
ได้ไหม
ข้าวนะ
<laughs>
มันก็จะเหมือนข้าวข้าวสวยข้าวหมูย่างข้าวหมูย่าง
ใช่ใช่อร่อย ว่ามีน้ำจิ้มแล้วเนี่ย ผมเต็มเลยครับ
ของหาคิดเมนู
อะไรนะ
ใช่ค่ะ หมูบด
โอ้ทำไมหมูตาไม่เท่ากันนะครับ
จริงๆมันหลีตาปะ
มันนิ่มมากเลยนะ เราซื้อซาซูชิ สามร้อยเก้า
คนไม่กินตามแล้วมั้งเนี่ย
ได้หมู
คนไม่กินหมูย่างเกาหลีตามแล้ว
อร่อยมากครับแล้วเดี๋ยวจะมาแจกสูตรนะ
ไม่แจกสูตรเลยนะ
ไม่แจกสูตรอะไรทั้งนั้น วิธีที่น่ารักมากนี่นะ แป๊บเดียวก็กลับมา เพิ่งสองทุ่มเอง เดินไปหาไหม ไม่รู้นอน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 
วันอื่นแล้วก็ปาร์ตี้กันอีก
วันนี้เป็นกี่โมง
โมงไป
ใช่เหรอครับ
ประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงครึ่ง
อุ้ยผมตื่นเร็ว
ใช่ไหม ประมาณนี้ปะ
ตื่นตื่นแล้วก็ลงมาแล้วก็ลุกกลับขึ้นไปใหม่
อืม
ใช่เหรอ
คุณพี่ไปแป๊บเดียวค่ะเขาก็ออกมาใช่ใช่
ออกมาเฉิดฉาย
คุณพีทไปไม่ถึงสองนาทีแล้วผมก็เปิดประตูลงมา
เหรอ
สักครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นไปอีก
แล้วก็ลงมากินกินกินแล้วก็กลับขึ้นไป
กินขนม
แล้วนอนปะ
นอนกลับขึ้นไปนอนแล้วพยายามตั้งนาฬิกาปลุก
ก็จะนอนหลับปะ แล้วเที่ยงเที่ยงก็ตื่นไหมเที่ยง
ไม่หนูตั้งนาฬิกาปลุกหนูก็ตื่นตอนแรกหนูก็ตื่นสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงแล้วก็หัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
พรุ่งนี้เวฟมันจะแข็งลงพอ ตอนนี้จะแห้ง เดี๋ยวกระทะดีกว่า กระทะเนี่ยเตาแก๊สเรา
เอาดีเนาะเป็นไหม
ให้ติดหม้อแบบเช็ดออกง่าย เลย
เร็วใครจะเอากันแดดกดได้เลยนะแม่ วันนี้กันแดดสติ๊กหนูให้ อันนี้ไปด้วยนี่แต่ว่าไม่รู้จะได้สีไหนแต่เป็นงานแบบนี้น่ารักไหมพี่พีดูดิพี่พี พี่ดูงานน้องก่อนพี่
อุ้ยน่ารัก
เนาะ
ใช่
นี่
น่ารักอ่ะ
ใครเอาเดี๋ยวกดตะกร้าเดี๋ยวจะปักตะกร้าให้แม่ก็เอาอันนี้ไปด้วยอันหนึ่งแต่ว่าไม่รู้จะได้ลายไหน แล้วไม่ไม่ปักนะ
ดีนะมันย่าง
พี่ต้องพูดใหม่พี่มานี่แล้ว พี่ต้องพูดใหม่ว่า ถ้ารู้ว่าแต่งงานแล้วดีแบบเนี้ย แต่งตั้งนานแหละ เอาใหม่ พูดเร็ว
ถ้ารู้ว่าแต่งงานแล้วจะมีข้าวแบบนี้แต่งงานแต่งงานแล้ว
คือให้พูดเฉยๆไม่ต้องมากอด
ครับพี่ปูโทรมาเลย พี่ปูมากินหมูกระทะ
กันแดดใครเอากดได้เลยนะคะนะ จะให้ดู
ไม่ใช่พี่ปูบอกว่าดูไลฟ์อยู่ก็เลยโทรมาพอดีไหมครับ
ใช่หรือเปล่า
ขับรถมาแค่นั้นเอง
โอ้โห
ไม่แต่ว่า ไม่แต่ว่ารอบเนี้ยอร่อยมากอร่อยแบบคือ รอบนี้มันเป็นมันเป็นแบบเกาหลีเลยอ่ะ จริงไม่รู้หมักยังไง
เราต้องไปหา
จะแกล้งอะไรเขา
เราต้องไปหา
อร่อย
กันแดดหนูปักตะกร้าให้แล้วแม่อะ
กลับบ้านแล้วก็
ใครเอากดแล้วจ่ายตังค์ได้เลยหนูส่งของให้พรุ่งนี้อร่อยพันรอบจริง
ชอบนะ จริงๆเนี่ย อืม นุ่มเลย มันฉ่ำ
เหรอ
อืม มันฉ่ำหมู เนื้อมันฉ่ำเนี่ย
บอกสูตรคนในนี้ได้ปะ
แล้วก็
จะบอกได้เหรอจะบอกได้ปะ
มันไม่เผ็ดมันมันเหมือนจะเผ็ด
จะบอกได้ใช่ปะ แก
ไม่เอา
ผมไม่จุกไม่ให้บอก
เผ็ดแต่ไม่เผ็ด อร่อยว่ะ
ก่อนจะอ้าปากมันไม่ได้มีสูตรอะไรมันซื้อสำเร็จ
มันอืม แต่ว่ายี่ห้อต้องเลือกยี่ห้อ
ซื้อสำเร็จ
เลือกยี่ห้อให้ถูกอร่อย
ที่เขาแค่นึกไม่ถึงเท่านั้นเอง
แต่อร่อยจริงๆอืม ที่โครงอ่ะ
เขาเคยเข้าเราเว้ยเขาเราบอกได้เลย
เหรอ
เออ
จริงเหรอเอาถูกเลย
เออ นี่ของอันนี้ไง
อืม
อ๋อเลยปะ
อ๋อเลยถึงว่าอ๋อเลยแล้วก็จ้างอีกบอกไปเลย หมูสูตรนี้นะ
แค่นั้นเอง
หมูที่ซื้อนะ
เออแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรเลย
ไปซื้อเลยทุกคน เผื่อเขาจ้างคุณหมูอีก พรุ่งนี้เช้าหมูพีช
ง่ายปะ คือมันจบ
พี่กินเผ็ด
ไม่ฉันไม่ได้นี้ฉันซื้อสำเร็จเลยเข้าใจปะ คือฉันไปเปิดปุ๊บฉันก็หยิบ หยิบแล้วก็วางแค่นั้นเอง ผู้ชายชมไม่หยุด
อุ้ยแต่มันไม่เผ็ดไงพี่รู้ว่ามันจะเผ็ดคุณบุ๋ม
มันสำเร็จไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ว่าต้องเลือกยี่ห้อไง ถ้าเลือกยี่ห้อไม่ดีก็ไม่อร่อยรอบที่แล้วเราเลือกไม่ดี มันเลยไม่อร่อย
สูตรหยิบอืมสูตรหยิบวาง
แต่อร่อยนะเลือกยี่ห้อให้ถูก
อ่ะใครเอากดตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับตัวของกันแดดนะคะ ฉันทำตัวแบบมีพิรุธอะไรเขารู้ เขารู้เข้าใจปะ หรอก็ปกติ
ไม่เพราะคุณพี่บอกไปแล้วไง ว่าผมเลือกหมู ไม่อร่อยอร่อย คุณไม่กินนะเนี่ย แล้วมันมีตั้งเยอะมากินเศษมัน
อุ้ยพี่จุ๋มเพิ่งสังเกตลูกตามันว่ะ
เขาบอกแล้วว่าลูกตาสวย
สวย ผมชี้แค่นี้ค่ะ น้ำซุป เอาพวกเราอะ
ชาบู
เลือกยี่ห้ออะชาบู
น้ำดำ
เนาะ
ก็ยี่ห้อเขาเหมือนกันมั้ง ก็เคยเข้าเหมือนกันสูตรน้ำดำ
ไม่แต่เราใช้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ของวันเนี้ย
เก็บเก็บพอ จุ๋มเก็บเห็ดไว้ให้คุณพีทก่อน จะกินไหมพรุ่งนี้ รู้แหละเอาไว้เนี่ย เนาะแกไม่น่าจะกินเห็ดหรอกเนี่ย นี่
ไปเดี๋ยวไปรีวิวบอก
บอกว่ามาจากแก้มบุ๋มนะคะ
ไม่พื้นฐานอะพี่พีเขาชอบกินอยู่แล้วอันเนี้ยจำได้นึกออกปะ กันแดดดีมากจริง จริงๆทุกคนแกะได้กันหนึ่งแกะได้ไม่ติดเลย
อร่อยอร่อย
ขอไอ้นี่เลยคัตเตอร์ไปไหน กันแดดไม่มีไม่มีสีไม่มีกลิ่นเจ็ดเจ็ดขึ้นไปใช้ได้เลยค่ะตั้งแต่เจ็ดขึ้นไปก็คือใช้ได้เลย แล้ววันนี้ก็เอาอันนี้ไปด้วย กันแดดน้องเป็นเพื่อนกันกับ พวงกุญแจ งานแบบนี้เลยงานประมาณที่มือนี้เลยแบบเป๊ะๆ นี่ ประมาณแบบนี้เลย นี่เห็นปะ ในราคานี้เลย ไม่ได้ให้แบบสิบบาทด้วยนะเป็นงานแบบ
เป็นร้อยสองร้อย
งานแบบเป็นร้อยหลักร้อยอ่ะ ใช่กันแดดใช้ดีทั้งสองอันจริงๆคนไทยให้ใช้ได้มันเป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหมไม่มีสี ก็คือทาสมมติว่าวันนี้เราไม่ได้อยากแต่งหน้าเราก็ใช้แค่นี้ได้เลยจบ ใช่หนูหิวแล้วหนูกินได้นิดเดียวอ่ะก็ไม่นิดนะก็กินเยอะอยู่
มันไม่เผ็ดพี่ก็นึกว่าเผ็ดพี่ก็นึกว่าเผ็ดถ้าซื้อแบบนี้มาให้คนกิน
ผิวจะฉ่ำๆหน่อย
บ้านพี่เขากินได้เนี่ยเพราะมันไม่เผ็ด เนาะปกติพี่เห็นมันจะหมักแบบเผ็ดไงถ้าเป็นซอสเกาหลีจริงๆอะใช่ปะล่ะ
อืม วันนี้ก็เป็นแบบนี้ เนี่ยแต่ว่าไม่รู้จะได้สีอะไรนะ เป็นอย่างเงี้ย ไป สามห้าเก้า ปกติเอาจริงป่ะ อันนี้บางคนยังขายสามห้าเก้าเลยป่ะ
ใช่ ก็ก็บอกแล้วพี่ซื้อสามร้อยกว่าบาทไง
เออแบบเนี้ยบางคนยังซื้อนี่แบบซื้อกันแดดแล้ว
เล็กๆได้อันนี้คุ้มไง
นึกออกป่ะ เออ
คุ้มนะ
ใช้ทาหน้าค่ะใช้ทาหน้าเนาะ
อันนี้น้ำคุณบุ๋มปะ
สุดๆไปเลย
กินไม่ทิ้งไปได้ปะ
ได้ทิ้งได้
กินไม่ไหวแล้ว มันไม่อร่อยอ่ะพี่ได้มันพี่คุยโทรศัพท์
พี่ไปไหนอ่ะ ถ้าใครเอาก็ กดได้เลยนะคะ หนูมีของเล่นอีกเต็มเลยอ่ะ โอ้ย ทุกออเดอร์ ให้ทุกออเดอร์คุณนา น้องแก้มให้ทุกออเดอร์ กินแฮน นี่หนูง่วงนอนแล้วพี่จุ๋ม นี่วันนั้นที่ฉันขายของพวกเธอนะ ฉันก็โดนตกมาเหมือนกัน ใด กล่องผลิตภัณฑ์ ฉันก็โดนตกมาเหมือนกัน คือขายเขาเราก็โดนตก เพิ่งได้ ได้เลยนะหมอนเนาะ
ถูก
กันน้ำค่ะ
แล้วใส่หมูเนี่ยใส่อันนี้ได้ไหมใส่รวมกันได้ปะเนาะมันจะได้เข้าเนื้อกันเลย
ก็ใส่เก็บไปทีเดียวไง
เนาะ
หนูไม่ได้จุ่มอะไรมาแล้วหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่สนุกเลย
นอกนั้นบล็อกเยอะๆนะ
น้อยจัง ไปวิ่งลดพุง มันจะหาว่าฉันพูดอะไรปะเนี่ย มันจะไม่เป็นไรใช่ปะ หมดแล้วนะคะแนนหมดแล้วตอนเนี้ย คะแนนหมดแล้วไม่เหลือคะแนนแล้ว ฉันเอาออก จริงๆไม่มีให้หักแล้วตอนเนี้ย น้องปากเหม็นน่ะน้องไม่ค่อยกินน้ำเนี่ย เป็นอะไรคะ น้องไม่สบายหรือเปล่า อืม มันหลับอยู่จะไม่ทันจริงหรือเปล่า อะไรนะ ที่อะไรวะวันเสาร์ทัน ที่ที่ ดูหน้ามีแมวปรียังคะ ไม่จำไม่พอใจอะไรอ่ะ อืม โอ้โห ไม่หนูเอาออก หนูเอาออกหนูกลัว เข้าไปดูกันแล้วไม่ต้องหักคะแนน เป็ดคุยกับคิวซิ เป็ดคุยกับคิวซิ เป็ด เป็ด เป็ด
ไม่ว่า
คุยกับคิว เป็ด มันหงุดหงิดอะไรอ่ะ หรือมันไม่สบายตัวพี่จุ๋ม น้องกินน้ำน้อยหรือเปล่า อืม นะ มันหงุดหงิดอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปเราไปนอนอยู่ด้วยกันนะรู้ยังเนี่ยอืม นอนกอดกันนะรู้ยังนอนยังไงตอนนี้ป่ะ น้องไม่ชอบใส่เสื้อ ไอคิวบอกเครียดแทน
เป็นจ้า
คิว ฉันได้ เชียร์ Crybaby Cheer Up Secret แล้ว ดีใจมาก คือตอนนี้กะแบบ ต้องได้ คือกะไปแล้วเจอไหนก็คือ
แล้วซื้อมาตั้งเยอะเนาะ
เออแล้วเปิดเจอเลยไม่อาจจะมีอีกเชื่อหนูไหม
กล่องด้วยนะ อะไรนะ
ไม่แน่อาจจะมีอีก อย่าหาอวดก็คือได้ไง เข้าใจคำว่าได้ปะ คิวเข้าใจคำว่าได้ปะ และดูอันนี้เหมือนเซเลอร์มูนปะ แล้วเขียนว่ามูนน่ารักปะ คือโคตรน่ารัก ไปทิ้งผม ทิ้งผมทำไม ทำไมพี่ทิ้งผมอ่ะ
พี่ไม่เคยทิ้งบุ๋มเลยพี่จะมาชวนบุ๋มไปวิ่งด้วยกันเนี่ย วิ่งไหมคะ ทำไมหายใจแรงล่ะ หายใจแรงจังเลย ไหน แก้มที่ที่ไหนเนี่ย ว่าทุกคนโชว์อะไรให้ทุกคนดูอยู่
ไม่หนูกำลัง ขิงยังคิวอยู่
ไหนคิวอยู่ไหน
ว่า หนูได้คาย คายเบบี้ Cheer Up ตัว secret ทุกคนเชียร์ให้หนูไปวิ่ง ทุกคนซื้อกันแดดหนูให้ครบยอดที่หนูอยากได้ก่อนเร็วเดี๋ยวหนูไปวิ่ง
อยากได้เท่าไหร่
เราสวย <laughs> แล้วเขาซื้อด้วยของบ้าน เราเล่นเราเล่นเราเล่น ฮะ
เขาให้ถูกวิ่งเขาซื้อแน่นอน
แค่ถ้าหนูไปวิ่งหนูจะง่วงไหม
ถ้าไปวิ่งเหรอ ก็ อีกสองชั่วโมงมันก็จะง่วง
เขาบอกว่า อันนี้คือเขาไปค่ะกบหนึ่งแสนเข้าบัญชี หนูวิ่งเลยนะ
หนูทะเลาะอะไรกับคิวเหรอ
ฮะ
ทะเลาะอะไรกับคิว
ใครบอกเขาเนาะ
ก็คิวพิมพ์มา
วิ่งแล้วหลับสบาย
สองอีกอะ
หนูไม่มีรองเท้า
ใช่ของเขาไหม
เท้าพี่เหม็นหรือเปล่า
หอมมาก
พี่จุ๋มมีการบอกงี้ด้วยเหรอ ว่าเราเท้าหอมอ่ะ เดี๋ยวหนูวิ่งแล้วหนูเอากันแดดติดไว้อย่างงี้แล้วพี่ก็ช่วยซื้อกันแดดหนู นี่ คนหลังเขาอ่ะพี่พี่
ยังหมายถึงว่าพอคิดจะวิ่งแล้วปวดหลังเลยเหรอ
โอ้แค่แค่แค่จะไปถ้าถ้าหนูไปพี่จุ๋มก็ไป
นะเอา
เอาไง พี่พีชวนพี่จุ๋มเร็ว
เดี๋ยวเรานั่งให้อาหารเจ้าแป๊บนึง
พี่พีชวนพี่จุ๋มเร็ว
ถ้าผมไปจุ๋มก็ไป
เอางั้นพี่ก็ไปอ่ะ
ได้งั้นหนูไปล้างหน้า ถ้าจุ๋มไปบุ๋มก็ไป
จะ
ถ้าพีทไปทำไมบุ๋มต้องไม่ไป
เพราะว่าพรุ่งนี้วิ่งแป๊บ ก็แบตหมด
แล้วถ้าพีทเฮ้ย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 ขอโทษนะลูกอันนี้กระเป๋าชาแนลอย่ารบกวนอย่านอนบนกระเป๋าลูก รบกวนขอโทษเอาขาออกก่อนอืมจ้า
เป็นไปเป็นไปโมโหแล้ว
เป็ดมานอนบนกระเป๋าชาแนลมันไม่ดีเลย อ่ะพี่คุยกับคน
แล้วผมไม่กิน ได้
แป๊บนึง
ทุกคน
คิวบอกโอนห้าพัน คิวมาเลยโอ้ใครรอคิวรอเถอะ
เชียบูมอนให้คิวห้าพันไหมเดี๋ยวคิวมาเลย ใช่มีเพื่อนเล่นอยู่ที่บ้านเหมือนเลิกเรียนมาเลยจริงๆครับ
ที่ประมาณยี่สิบห้า
เมื่อคืนก็นอนเหมือนจะหลับแล้วก็ไม่หลับ
พี่ทากันแดดก่อนเร็วไปออกไปวิ่ง
กันแดดนะมันดีจริงๆนะครับ
ตอนนี้
อะไรเหรอ
ขอคำอะไรฟังไม่ทัน หนูซื้อกางเกงวิ่งไว้ว่าวิ่งกับพี่พีทด้วยนะรู้ปะ
ไหนอะเปลี่ยนเลยเซ็กซี่ไหม
เอาตังหูเอาตังหูออก ไปอยู่ไหนไม่รู้ต้องถามพี่จุ๋ม อีกข้างนึง
อยากเห็นคิวมาวิ่งด้วย <laughs> คิวมาวิ่งไหม ทำไมเราถึงไม่ คิวมาวิ่งไหม <laughs> คิวทุกคนรออยู่
เดี๋ยวเราจะไปอยู่ในห้องออกกำลังกาย
ที่ไหนอ่ะ
บ้านพี่พีท
แล้วผมจะเล่นฟิตเนสเหรอ
อืม
มันมีเครื่องต่อยมวยเอาไหมที่เป็นไฟไฟอยู่ที่กำแพงอ่ะสนุกมาก
ติ๊กต็อกเขาได้ปิว
ไปดูเลิกบุ๋มหาวันไปดูเลิก ยังยังไม่ได้ไปเลยเพราะว่า คิว ยังยังเจ็บคออยู่หน่อยหนึ่งครับกางเกงใช่ทุกคนอยากเห็นกางเกงวิ่งเหมือนกันใช่ไหมครับ ว่าเซ็กซี่หรือเปล่า คิวชวนคิวขึ้นมาทำยังไงคิวกดมาสิกดไม่เป็นอ่ะ เรามีของเล่นเต็มเลยเรามีตัวนี้ด้วยนะครับน้องใส่กางเกงใน ตัวเดียว ยังไม่ได้ไปดูเลยเพราะว่า ยังไม่ได้เลือกวันยังไม่ตื่นเช้าไปเลยครับแต่ว่ามีเลิก เอ่อทำพิธีเสาเอกและของที่บ้านวันที่หนึ่งกันยายน อุ้ยมาเต็มเลย คิว คิวอยู่ไหนมามามากดให้ เอาคิวขึ้นมาทำยังไงเอ่ย อ่ะ เราต้องโชว์สินค้าไหม คืออะไรอ่ะ
อะไรหรอ อะ
อ๋อเราไม่ต้องโชว์สินค้าเหรอ
เราไม่ได้ถอดตะกร้า
เอ้าเหรอ คิวหายไปแล้ว กลับหัว อ๋อไม่มีตะกร้าเหรอ โอ้โห
นอนละ